สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับ ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับค่ำคืนนี้วันที่ 24 นะครับเดือน 11 2568 นะครับ เมื่อคืนลาวกาชาดให้ 5 กับ 1 นะครับผลที่ออก 4 6 1 กับ 82 ใครรูดที่ 1 เข้าไปที่ 61 นะครับ 6116 เน้นๆนะครับผม ดาวโจนส์ VIP ให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 4 9 8 3 5 นะครับ ในรอบนี้เสียดายที่ตัวเจาะเราไม่มาเนาะเน้น 5 4 เข้ามา 3 5 นะครับ ใครรูดที่ 5 เข้าไปที่ 35 ใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 98 นะครับ ก็มาทั้ง 2 ตัวเด่นเลย ดาวโจนส์สตาร์ให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 9 1 7 กับ 2 4 อันนี้หลุดไปนะครับพลาดแต้มเดียวเนาะ เน้น 61 เข้ามา 17 นะครับ แนวทางวันอาทิตย์นะครับเมื่อคืนนี้เนาะก็มาสายรูดกับสายเจาะหลุดไป1รอบนะครับ ส่วนในค่ำคืนวันจันทร์นะครับผมชื่นชอบแล้วค่อยติดตามเนาะแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับที่คิดได้แล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ กาชาดให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 สายรูดให้ไปที่เลข 6 60 62 68 01 02 08 3ตัว 062 นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข 3 37 38 39 75 78 79 3ตัว 738 นะครับ ก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆวันจันทร์ หุ้นดาวโจนส์เนี่ยผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 9 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 90 93 94 20 23 24 3ตัว 290 นะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางวันจันทร์นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวในรอบดึกเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนวันนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ